สวัสดีครับ คลิปหาสินค้ากำไรดีนะฮะ บน eBay กลับมาอีกแล้วนะครับ เมื่อวานหายไปเลยใช่ไหม ใช่ไหม เมื่อวานเพราะว่าอย่างนี้ฮะ อธิบายก่อน คือเมื่อวานนะตื่นประมาณตีห้านะครับตีห้าแล้วก็ ไปหา เอ่อหมอนะฮะหมอเบาหวานนะฮะมีนัดนะครับ แล้วก็ต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าเพื่ออะไรไปจองคิวฮะมันจะได้เสร็จเร็วๆนี่ขนาดคือถ้าเกิดไม่ไปตอนตีห้านะไปเจ็ดโมงนะฮะผมว่าผมอาจจะเสร็จเที่ยงอ่าแต่ถ้าเกิดไปตีห้าปุ๊บได้คิวที่สองเลยครับกับสามห้าไปกับคุณแม่เหมือนกันนะฮะคุณแม่ก็มีนัดมานัดพร้อมกันเลยนะครับ ก็ เราได้คิวสองกับสามอ่าแล้วก็ได้เจอหมอประมาณเก้าโมงโอ้โห กว่าจะถึงบ้านก็ประมาณเก้าโมงครึ่งนะฮะเก้าโมงครึ่งนิดๆแล้วก็มีเพื่อนนัดเรียนพอดีเลยคือแบบ กำลังเพลียเลยอะแต่ก็อ่ะลุยกันจนเที่ยงนิดๆนะฮะพอหลังเที่ยงปุ๊บสลบ แบบนอนเลยนอนแบบไม่รู้เรื่องเลยฮะเออยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับที่เมื่อวานไม่มีคลิปไม่ว่ากันนะฮะ ถ้าจะเป็นกำลังใจง่ายๆผมก็กดไลค์กดแชร์นะฮะฝากกดไลค์คลิปนี้หน่อยนะคลิปนี้เราก็เมื่อวานนอนเกือบทั้งวันนะฮะ อ่าก็ก็มาแต่ว่ามีแชทเย็นๆบ้างก็เนี่ยมีแรงมาทำงานวันนี้นะฮะยังไงก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยที่เมื่อวานไม่มีคลิปนะฮะนี่ก็คือเหตุผลที่เมื่อวานโอ๊ตออนไลน์หายไปนะครับ อ่ะมาเลยนะฮะวันนี้วันที่สิบมีนาแล้วนะฮะแป๊บเดียวก็จะถึงโอ้โหนี่จะไตรมาสที่สามก็จะจบแล้วในแค่ยี่สิบวันเองนะครับตั้งใจนะเพื่อนๆนะใครยังแบบเออไม่ได้เริ่มอะไรสักที นะฮะแต่ก่อนอื่นฮะขายของนิดนึงนะฮะโปรครับโปรอ่าโปรเรามีอยู่สี่โปรดูได้เลยนะฮะเรียนควบอันนี้คุ้มสุดเลยนะฮะแถมเครื่องมือไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะฮะการันตีคืนเงินด้วยนะฮะหรือเรียน eBay ช่วงนี้นะฮะไม่มั่นใจเรียนได้เลยฮะแถมเครื่องมือฟรีๆเลยใช้หาเตรียมของเลยแล้วก็เตรียมของสักสิบ ยี่สิบ สามสิบตัวเวลา eBay PayPal สมัครได้ก็สามารถที่จะ list ได้เลยทันทีนะครับหรือผ่อน ผ่อน Amazon ผ่อนเดือนละ สามพัน นะช่วงที่เริ่มทำเนี่ยผ่อนก่อน สามพัน ที่เหลือนี้ก็จะได้แบบเอาเงินไปซื้อสินค้าลงหาเงินเลยนะฮะตั้งแต่เดือนแรกเลยนะครับแล้วก็ผ่อนไปเรื่อยจนครบเครื่องมือห้าปี นะนะครับอ่าก็ดูได้แล้วก็คนไหนเบี้ยห้อยหน่อยน้อยก็นี่นะฮะแบบถูก flash sale นะฮะดูคลิปวิดีโอนะครับ อ่ะ ขายของเสร็จแล้วนะฮะก็มาดูชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้นะฮะผมเจอบนเครื่องมือฮะเครื่องมือของโอ๊ตออนไลน์นะครับนี่นะฮะกดปุ๊บเจอสินค้าปั๊บสีเขียวเลยนะครับนะนี่อย่างเงี้ยกดปุ๊บนะฮะ นี่อ้าวลิงก์เสียซะงั้นนะครับสมมุติเตอร์ตัวนี้ เอาตัวไหนดี Arthur Wincher Sale กดปุ๊บอ้าวทำไมลิงก์เสียล่ะครับเน็ตเป็นอะไรเอ้ยช่วงนี้เน็ตแถวบางเขนนี้ เน่าอยู่นะ โอเคเห็นไหมนี่ฮะเขียวแปลว่าอะไรครับขายได้ from Thailand นะฮะ แต่ชิ้นนี้ผมเจอนะครับ เจ็ดสิบห้าดอลลาร์นะครับ from Thailand ขายได้เมื่อยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะ แก้วครับ เนี่ยเห็นหูไหมแก้วครับ ขายได้เจ็ดสิบห้าดอลลาร์ คนนี้ขายไปหนึ่งโซนะฮะ แต่ตรงนี้คือเอ่อมันมันมีหลายไซส์นะฮะ เออ มันขึ้นไซส์ที่ผมกดเข้ามา แต่ว่าขายแพงโคตรครับ อ่า อยากรู้นะฮะ แก้วอะไรเห็นหูแล้วนะ ก็โค้ด ที ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง อี สาม นี่คือผมเตรียมตั้งแต่วันที่แปดเลยนะ โอ้ แต่เมื่อวานแบบสลบสลายนะฮะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวมีสูเอ่อ ที หนึ่งศูนย์ แน่นอนนะฮะ ของวันนี้ด้วยนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ โอ้ย ขายของของอันนี้นะ บอกเลยว่าหาในเมืองไทย มันมีคนหาได้อะเออ แต่ดูแล้วมันไม่น่าจะอยู่ในเมืองไทย แต่มันมีคนหาได้นะฮะ แล้วก็ขายราคาดีด้วย อ่ะ ลองดูฮะ เพื่อนๆ ตัวนี้ขอเป็นความลับหน่อยนะฮะ ราคามันดีมากเลยให้กับสมาชิก eBay ของ oatonline นะฮะ ใครอยากเป็นสมาชิกจะเรียนไม่เรียนก็ได้นะครับ แค่คุณแชร์เครื่องมือนะฮะ ผมก็จะหาสินค้าดีๆ สินค้าไอเดียมาให้คุณทุกวันเลยนะครับสำหรับ eBay นะครับ ถ้าเป็นไปได้จะพยายามทุกวันนะฮะ แล้วก็ผมพูดเสมอนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีเพื่อนทำด้วยนะครับ ขยันวิเคราะห์สินค้าวิเคราะห์ keyword ลงของทุกวันนี่ฮะคุณอุสมาน ตั้งใจทำเริ่มตั้งใจทำเดือนธันวามกรานะครับ เขาสามารถทำกำไรนะฮะจากยอดขาย หนึ่งแสน บาทกำไรประมาณ สองหมื่นแปดพัน ในช่วงที่ทุกคนบอกว่ายุคนี้ไม่รู้จะทำอะไรทำอะไรไม่ไหวเลยงานแบบไม่รู้จะหากินยังไง แต่ขายฝรั่งครับ เพิ่งเริ่มต้นไม่นานเองครับ สามารถทำกำไรได้ถึง สองหมื่นแปดพัน ใครๆก็ทำได้ครับ แค่หาสินค้าที่ตลาดต้องการทำ keyword ให้ดีๆ เดี๋ยวคุณก็ขายออกตั้งใจกันนะครับ อ่ะโอเคครับ oatonline dot com นะครับ ก็เรามีสอนนะฮะ รายการต่างๆไปดูได้ที่หน้าเว็บส่วนโปรผมก็ไว้อยู่ในคลิปนะฮะ เพื่อนๆก็ทักมาได้ตามคลิปวิดีโอนะครับผมตามตามตามโปรนี้เลยนะฮะ แคปมาส่งมาได้เลยนะครับ ใครสนใจนะฮะ ที่นี่เรียนแล้วนะฮะ ถ้าเกิดแชร์เครื่องมือด้วยนะฮะ ตอนนี้ทุกโปรเลยนะครับ การันตีคืนเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรียนแล้วขายไม่ได้ แต่คุณต้องตั้งใจทำนะ แล้วเราก็ทำไปด้วยกันนะฮะ ติดอะไรถามได้ตลอดนะครับ ใน ไลน์ นะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกับ oatonline ครับ เห็นคลิปนี้ชอบคลิปแบบนี้นะฮะ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับ นะ บนช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้แตะนะฮะ ใกล้แตะ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ท่านแล้วนะครับ ขอบคุณจริงๆนะ เช้านี้มา หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบเอ็ด คนแล้วครับ ก็ขอบคุณ